สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ สโมสรโรตารี่รอยัลหัวหินมอบหุ่นจำลองสำหรับฝึกอบรมการทำ CPR ให้โรงพยาบาลหัวหินค่ะ วันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 เวลา 10 นาฬิกา ที่ห้องรับรองไกลกังวลชั้นล่างอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา โรงพยาบาลหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สโมสรโรตารี่รอยัลหัวหิน นำโดยมิสเตอร์ไบรอัน แอนเดอร์สัน นายกสโมสร พร้อมด้วยผู้ช่วยผู้ว่าการภาคพื้นที่ 17 อารีมิตรอุปถัมภ์ โรแทเรียนกุลเทอบุตรประธานโครงการ อดีตนายกนภาแก้วเต็มผู้ประสานโครงการ และสมาชิกสโมสรโรตารี่รอยัลหัวหิน ได้ร่วมพิธีส่งมอบหุ่นจำลองสำหรับฝึกอบรมการทำ CPR จำนวน 13 ตัว ให้กับโรงพยาบาลหัวหิน โดยมีนายแพทย์จิตรรัตน์เตชาวุฒิพร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหัวหินเป็นผู้รับมอบ มีนางจารุณีตั้งใจรักการดี รองผู้อำนวยการภารกิจด้านการพยาบาล นางจินตนาวิทยเสรณี พยาบาลวิชาชีพชำนาญพิเศษ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ โรงพยาบาลหัวหินมีภารกิจในการจัดฝึกอบรมการช่วยชีวิตด้วยวิธี CPR ให้แก่องค์กรต่างๆ รวมทั้งกลุ่มนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ สอนน้องว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด ซึ่งเป็นโครงการสำคัญของสโมสรโรตารี่รอยัลหัวหิน การฝึกอบรมดังกล่าวจำเป็นต้องใช้หุ่นจำลอง เพื่อฝึกทักษะพื้นฐานในการช่วยชีวิต โดยเฉพาะการช่วยหายใจแบบปากต่อปาก และการกดหน้าอก เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมสามารถเรียนรู้และปฏิบัติได้ถูกต้องตามมาตรฐานสากล อย่างไรก็ตามโรงพยาบาลมีหุ่นฝึกอบรมเพียง 12 ตัว ซึ่งไม่เพียงพอต่อปริมาณผู้เข้ารับการอบรมที่เพิ่มมากขึ้น สโมสรโรตารี่รอยัลหัวหิน จึงได้ดำเนินการจัดซื้อหุ่นจำลองเพิ่มอีก 13 ตัว เพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลรวมเป็น 25 ตัว ช่วยเพิ่มศักยภาพการฝึกอบรมให้สามารถรองรับผู้เข้าอบรมได้มากขึ้นและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น มิสเตอร์ไบรอัน แอนเดอร์สัน นายกสโมสรกล่าวว่า โครงการนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของสโมสรโรตารี่รอยัลหัวหิน ในการสนับสนุนสาธารณสุขและสร้างเสริมทักษะการช่วยชีวิตให้แก่ประชาชน นักเรียน และองค์กรต่างๆ ในอำเภอหัวหิน อันเป็นประโยชน์ต่อความปลอดภัยและสุขภาวะของชุมชนโดยรวม เป็นโครงการร่วมระหว่างสโมสรโรตารี่รอยัลหัวหินกับสโมสรโรตารี่บางกอกเซาท์จัดซื้อหุ่นจำลองรวมมูลค่า 36,400 บาท เพื่อให้โรงพยาบาลนำไปใช้ฝึกสอนเพื่อช่วยเหลือชีวิตคนอื่น
It is today. We're at Hua Hin Hospital, the Rotary Club of Royal Hua Hin, on the 27th of November, 2026. And we are donating mannequins for CPR training. And this is a joint project between the Rotary Club of Royal Hua Hin and the Rotary Club of Bangkok South. We're providing 13 new mannequins, so the trainers will have a total of 25. They have 12 already, so they'll have 25. So for when they have groups of 50 people being trained, it's two trainees per mannequin. So
วันนี้สโมสรโรตารี่รอยัลหัวหินมาทำการมอบ หุ่นเพื่อทำการใช้ฝึกสอน CPR วันนี้เรานำมามอบให้กับโรงพยาบาลหัวหิน 13 ตัว แล้วหุ่นแต่ละตัวเนี่ยเราจะใช้คนฝึก 2 คน ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นโครงการร่วมระหว่างสโมสรโรตารี่รอยัลหัวหินกับสโมสรบางกอกเซาท์ค่ะ ก็อยากจะฝากว่าสำหรับครูผู้ฝึกเนี่ยจะได้มีอุปกรณ์เพิ่ม จะได้ฝึกคนมากขึ้นแต่ละครั้งที่เขาออกไปสอน เพราะว่ามันเป็นโครงการที่ดีมากนะคะ คือไปฝึกสอนให้คนรู้จัก ช่วยชีวิตคนอื่น
ด้านนายแพทย์จิตรรัตน์ เตชาวุฒิพร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหัวหิน กล่าวขอบคุณสโมสรโรตารี่รอยัลหัวหินในการมอบสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์ ส่งต่อให้พี่น้องชาวหัวหินกับโครงการมอบหุ่นจำลองสำหรับฝึกอบรมการทำ CPR ในครั้งนี้ให้กับโรงพยาบาลหัวหิน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ใช้สอน CPR เพราะในอนาคตประชาชนจะต้องมีความรู้ในเรื่องนี้ ถือเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นหากเจอสถานการณ์จริง และเตรียมวางแผนนำสอนประชาชน โดยเฉพาะสถานศึกษาต่อไป
โรตารี่ที่มาร่วม มอบหุ่นให้เรานะครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็น หุ่นสำหรับการใช้สอน CPR นะครับก็ในอนาคตเนี่ยประชาชนเนี่ยอาจจะต้องมีความรู้ในส่วนนี้นะครับ จะได้ช่วยเหลือเบื้องต้น แล้วก็ประสบเหตุเนี่ยสามารถที่จะสามารถทำได้นะครับ เราก็จะ มีวางแผนกันสอนกับประชาชน แล้วก็โดยเฉพาะนักเรียนเนี่ยที่เขาอาจจะอยู่ในโรงเรียน แล้วก็อาจจะไปเดินตามห้างหรือว่าตามสถานที่ต่างๆเนี่ยถ้าเกิดพบเหตุเนี่ยเราสามารถช่วยได้ก่อนเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ทีมโรงพยาบาลก็จะเข้าไปสนับสนุนต่อนะครับครับก็ต้องกราบขอบคุณนะครับโรตารี่ที่นำสิ่งดีๆมาให้กับชาวหัวหินนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับครับ
หัวหินเปิดรับบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้ค่ะ วันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 ที่สถานีรถไฟหัวหินหลังเก่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายอนันทชัยแจ้งเหตุประธานกลุ่มกระตอยรักหัวหิน ร่วมกับเพจมาดีวัยรุ่นและสถานีรถไฟหัวหิน เปิดพื้นที่สถานีหัวหินเก่า รับบริการสิ่งของเพื่อช่วยเหลือประสบอุทกภัยทางภาคใต้ โดยเปิดรับมาเป็นเวลา 3 วัน และจะเปิดรับไปจนกว่าสถานการณ์จะสู่ภาวะปกติ มีประชาชนต่างทยอยนำสิ่งของทั้งข้าวสารอาหารแห้ง น้ำดื่ม และเสื้อผ้ามาร่วมบริจาคกันอย่างต่อเนื่อง โดยมีมูลนิธิเพชรเกษมหัวหินได้นำรถสไลด์และรถกระบะมารับสิ่งของต่อ เพื่อจะนำไปใส่รถบรรทุกคันใหญ่และนำสิ่งของทั้งหมดไปให้ผู้ประสบภัยทางภาคใต้ต่อไป นายอนันทชัยแจ้งเหตุกล่าวว่า ทางกลุ่มกระตอยรักหัวหินร่วมกับสถานีรถไฟหัวหินและเพจมาดีวัยรุ่น เปิดพื้นที่รับบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้ โดยเรารับแต่สิ่งของบริจาคไม่รับเงินบริจาค เราจะนำสิ่งของมาแพ็คเป็นถุงๆเหมือนถุงยังชีพพร้อมส่งเลย ไม่ต้องคัดแยกปลายทางอีก ซึ่งของบริจาคทั้งหมดเมื่อวานทางมูลนิธิเพชรเกษมหัวหิน ได้นำเจ้ายักษ์แดงรถ6ล้อใหญ่สีแดงมาขนไปทั้งหมด ทั้งน้ำและถุงยังชีพประมาณ 500-600 แพ็ค วันนี้ทางมูลนิธิเพชรเกษมก็มารับเพิ่มอีกมีประมาณกว่า 600 กว่าชุดได้ เราเปิดรับบริจาครวมวันนี้ด้วย 3 วันแล้ว ปกติเราเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น แต่บางที 5 โมงเย็นก็มีบางคนยังไม่เลิกงาน เราก็อาจจะต้องอยู่ต่อหน่อยจนถึงหัวค่ำ เราจะผลักดันของทั้งหมดข้าวสารอาหารแห้ง ยาแพมเพิร์ส ผ้าอนามัย อาหารสัตว์ นมผงเด็ก ยาสีฟัน น้ำยาบ้วนปาก มาม่าปลากระป๋อง เราจะทำเป็นชุดๆให้หมด ไปพร้อมใช้ได้เลย ใครสะดวกที่ไหนไปที่นั่น เพราะในหัวหินเรามีรับบริจาคอยู่หลายจุด มีน้อยทำน้อย มีแรงก็มาช่วยกันแพ็คของได้ เราก็จะเปิดรับบริจาคเรื่อยๆ จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายกลับสู่ภาวะปกติ สิ่งของบริจาคนอกจากมูลนิธิเพชรเกษมจะมารับแล้วก็ยังมีทางการรถไฟ ซึ่งทางการรถไฟจะมีขบวนพิเศษมารับสิ่งของบริจาค เขาจะแจ้งมาและมาจอดตามไหล่ทาง เพราะรถไฟสามารถเดินทางลงสู่ภาคใต้ได้แล้ว
ครับก็สวัสดีครับผมนายอนันต์ชัยแจ้งเหตุนะครับเป็นตัวแทนของกลุ่มกระตอยรักหัวหินนะครับด้วยเหตุการณ์น้ำท่วมหรืออุทกภัยทางภาคใต้ที่หาดใหญ่นะครับ ก็เราก็เลยมีแนวคิดว่าเราเคยทำตอนนั้นน้ำท่วมภาคใต้ ก็เคยทำด้วยวิธีนี้เปิดรับที่สถานีรถไฟแล้วก็มีขบวนรถไฟมารับไปส่ง ก็เลยว่าเอ๊ะเราน่าจะเปิดรับอีกทีหนึ่งก็ทางมาดีวัยรุ่นนะครับเพจมาดีวัยรุ่นก็มาถามมา เราส่งคนเปิดก็เลยติดต่อทางนายสถานีทำหนังสือขอใช้สถานที่ในการรับบริจาคโดยเราจะไม่รับเงินสดนะครับรับแต่สิ่งของนะครับเพื่อที่จะแพ็คนะครับเป็นชุดๆเหมือนถุงยังชีพ นะครับเพื่อที่ว่าพร้อมที่ไปถึงแล้วส่งเลยไม่ต้องมาคัดแยกที่ปลายทางอีกก็ ของแห้งครับมาม่า แล้วก็ปลากระป๋องพวกนี้ครับขนมขบเคี้ยวของเคี้ยวเด็กพวกนี้ครับนมผงเด็กนะครับยาสีฟันนี่เริ่มต้องใช้แล้วยาสีฟันพวกนี้น้ำยาบ้วนปากสะดวกที่ไหนไปที่นั่นนะครับเราเปิดเราก็เป็นส่วนหนึ่งของภาคประชาชน คือตรงนี้สามารถได้ทูคือจอดและลงได้เลยหรือไปทางเทศบาลก็มีครับทางมูลที่หัวหินก็มีทางมูลที่เพชรเกษมที่บายพาสก็มีส่วนตรงไหนไปนั่นครับมีน้อยก็ทำน้อยไม่มีก็มาแรงมาช่วยแพ็กกันได้ ของผมก็พรุ่งนี้ก็มาช่วยแพ็คได้ครับกลางวันเลยมีข้าวกินนะครับผม เปิดรับเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ทางการรถไฟก็จะมีขบวนพิเศษแต่อีกประมาณเดี๋ยวเขาแจ้งมาก็จะจอดตามรายทางเพื่อรับของไปช่วยตอนรถไฟสามารถเดินได้แล้ว แต่คราวนี้ก็ดูจะรับจากบางบำรุบางซื่อเพชรบุรีราชบุรีรับมาเรื่อย
และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965244 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ